กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับช่อง IceStory นะครับผมวันนี้ผมจะพาไปลุยด่านที่ สิบเจ็ด นะครับ พร้อมกับรายละเอียดอัปเดต patch หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งจะมีอัปเดตในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ ก็ก็คือวันนี้เองนะครับผม ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ patch note นะครับ ก็คือ หนึ่ง เพิ่ม สิบ บทใหม่และบทท้าทายนะครับ ก็จะเพิ่มด่านใหม่ สิบ ด่าน แล้วก็บทท้าทาย สิบ ด่านมาพร้อมกันเลยนะครับผม สอง Future Daily Challenge ใหม่นะครับ ก็จะเป็นอ่า feature แบบ challenge ต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คืออันนี้เป็นอันใหม่เลยนะ ก็จะมีให้เราทำแบบหลากหลายมากขึ้นนะครับ กิจกรรมพวกนี้เนาะ สามนะครับ feature Tech Port ที่เพิ่มมานะครับผมก็จะเป็นแบบเก็บชิ้นส่วนเทคโนโลยีนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาช่วยในการเคลียร์ด่านต่างๆ ที่เราได้เล่นไปนะครับผม สี่ พรสวรรค์ใหม่นะครับอ่าเป็นพรสวรรค์ Metabolism Boost นะครับ คล้ายๆแบบความเร็วในการเคลื่อนที่สูงสุดนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆพรสวรรค์วิ่งเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ แต่ผม <laughs> อ่านชื่อเมื่อกี้ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ห้า นะครับ เพิ่มคุณสมบัติการลดคุณภาพของอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบเพิ่มระบบลดขั้นอะไรพวกนี้หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ อ่า หก เพิ่มกิจกรรม Daily Check-in นะครับ ก็จะเป็นแบบกิจกรรม อ่า เช็คอินเข้าใช้ทุกวันก็คือจะได้เพชรอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจำเป็นสำคัญมากนะครับ คือมันดีสำหรับแบบคนสายฟรีงบน้อยอะไรประมาณนี้แน่นอนฮะ อันนี้นะ หก เอ้ยไม่ใช่ เจ็ด กิจกรรมการรายงานมือใหม่เพิ่มเข้ามาเพื่อเป็นกิจกรรมช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นะครับ ที่เข้ามาเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นในการแบบผ่านด่านไอเทมอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะเอามาให้สำหรับมือใหม่นะครับ เพื่อที่จะเล่นง่ายขึ้นไปนะครับผม แปดนะครับ กิจกรรมใบไม้เปลี่ยนสีที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการเก็บใบไม้เมเปิลนะครับผม รวบรวมแล้วก็ไปแลกของรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วว่าให้ทำกิจกรรมที่แบบเก็บไอเทมมาแลกของต่างๆนะครับผม มันจะทำให้ดูแบบดูแบบน่าเล่นมากขึ้นนะครับ แบบเข้ามาขยันเล่นประมาณนี้เพื่อหาไอเทม ส่วน เก้า นะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพ ยู เอ็กซ์ บางอย่างนะครับ เพิ่มการสลับจอยสติ๊กเลือกที่จะซ่อนหรือแสดงจอยสติ๊กนะครับ สลับการลด วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ในการต่อสู้เพื่อประสบการณ์การมองเห็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผม เพิ่มประสิทธิภาพบอสบางตัวในบทที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ นะครับ ส่วนข้อ สิบ ก็จะเป็นการแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆนะครับ ที่เราได้แจ้งรายงานไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แพท หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับผม ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวหลังจากอัปเดตเสร็จก็เข้าไปลองเล่นดูนะครับว่าถูกใจหรือเปล่านะครับผม โอเค หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปตะลุยด่านที่ สิบเจ็ด กันต่อเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็ถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามรับชมมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย